ไปจ้า
มี ambulance มีทุกสิ่งอย่าง
บาร์ลับ
โอเคจะลงไปถ่ายหรือว่า
ๆขำอ่ะ ไม่ขึ้นไปได้ไหม เนี่ยค่ะ Happy Bar บาร์ลับๆ Let's go
ไหนดูซิมันลึกลับขนาดไหนอะคะ
ถนน
โอ้ดูซิต้นไม้ต้นไม้ต้นอะไรเนี่ย ต้น
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอเค ใช้ได้เลย
ทางเข้าอะ
ไม่ใช่บาร์ลับๆแล้วเนี่ย
adventure หน่อยนะ
อุ้ยจ้ะ มีร่องแพเปียกด้วย มาค่ะ เราจะไป จุดชมวิว
เดี๋ยวอะไรนะเดี๋ยวรองเท้า
ดูทางขึ้น นี่เราจะขึ้นไปข้างบนนี้ ไป
มาทะเลแต่ได้ลูก
มาทะเลแต่ต้องปีนเขางงไหม ไปไป
อุ้ย
อีกนิดเดียวเราก็จะถึงทางสวยๆแล้ว จุดชมวิวจุดที่1ค่ะ วิวดีมาก
นี่ขนาดข้าง
วิวตรงนี้คือดีมาก <laughs> นี่เราต้องจะปีน บันไดขึ้นไป
ที่ทำทางอยาก โทรศัพท์ไม่ไหน
ได้ไหม
โผล่หน้ายังโอเค หน้าที่มองไม่เห็นแล้ว
ใช่ วิวบรรยากาศด้านบน360 องศา เดี๋ยว เป็นยังไงคะ
โอ้ย
โดน ถ่ายคลิป
ตรงนี้ลงไม่ได้อ่ะ
เอาหน้าดิ ถ้าลงไม่ได้ เอาขาค่อยๆไต่ โดนประมาณ 2-3 จุดอะที่หลังอะพี่
เออเห็นอยู่สองจุดใหญ่
ใช่ ไม่หาย เราจะข้ามไปเกาะตรงนู้นนะ เกาะพิทักษ์นะคะ ตอนนี้เราอยู่จังหวัดชุมพร เราจะไปเกาะพิทักษ์ ไปค่ะ ไปขึ้นเรือกันค่ะ
หนึ่งสอง
ไปค่ะ นี่ไง ปากกายมุก ขึ้นเรือกันค่ะ กระโดดปุ๊บไปเลย <laughs> เก่งซะด้วยดิ
ๆได้ปะ ต้องเหยียบ
ไป ล่องเรือก็พอละ ถึงแล้วจ้า เราพักบ้านนี้นะคะ สวยงาม บรรยากาศ ไม่สิ
เทือกเขานี้สูงมาก
อืม
เรือผ่านทางแบบน่าจะดี
บรรยากาศดีมากเลย
ไปไหนแล้วอ่ะ
ลงไปแล้ว
หนูว่าเขาต้องเกาะแล้วเต็มเลย
หาปูแล้วหนึ่งแล้วสอง ค่ะ เราจะไปตกหมึกกันนะคะ ตอนนี้กี่โมง
ตอนนี้ สี่ทุ่ม
สี่ทุ่มยี่สิบ กูว่าตกน้ำก่อนตอนเนี้ย ไม่ทันได้ตกหมึกหรอก
ได้ไหมหนูพลอย
ได้ หนูกำลังมองอยู่
เดี๋ยวจะนั่งหัวเรือเอง
เห็นกูไหมต้องเห็น
ว้าว
พร้อมแล้วค่ะ
มองไม่เห็นว่ะ
เห็นไหม
<laughs> ตอนนี้ระหว่างตกหมึกกับตกเรืออันไหนจะเป็นก่อนกันคะ
ตกเรือ เราไม่น้ำจิ้มมาแล้วเหรอคะ เดี๋ยวผู้หญิง
โอ๊ย
โอ้เสียงอะไรน่ะ
<laughs> เสียงไม้หักหรือเปล่า
น้องผู้หญิงไปด้วยเหรอ
ไปค่ะ ไปค่ะ
ไม่ได้สาวไอ้สุดชีวิตนะเนี่ย
อย่าให้หกอย่าให้คว่ำ
หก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 ไม่ได้
เอาไปพวกเราหนึ่งสองสามเย้
เออ เรือโลกแค่หยอม <laughs> โทรศัพท์กูเนี่ย เป้าหมายมีไว้พุ่งชน <laughs> แล้วโทรศัพท์ไม่โฟกัสเลยแล้วนะ
เออ ไม่รู้เป็นที่กล้องหรือเป็นที่คนนะ
เป็นที่กล้องแหละ
เออ เฮ้ย เฮ้ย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  อาลาลูยา
อุ้ย ไอ้ที่กระโดดนี่คืออะไรปลาเหรอเดี๋ยวพักนะ
น้ำมันใสมาก
เดี๋ยวพอดีเรื่องรู้ไหมคะ
ฮะ เปล่า
ฝั่งขวาอย่าจับเรือเด้อ
ฝั่งขวาอย่าจับเรือนะ
พี่จะจับด้านหนึ่ง ระวังไม่พี่ระวังไอ้นี่กระแทก
balance balance
เดี๋ยว เดี๋ยวระวังโทรศัพท์
เออ
up and down up up and down โยโยแซ่บโยโยโยไป ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นเรือประมงกันแล้วนะคะเพราะพวกเรามันเป็นชาวประมง
ไหน ไหนเห็นปลาหมึกหรือยัง
นะ
มันเป็นยังไงโอ๊ย
โอ้ย
เขาให้ขึ้นเหรอ
ขึ้นได้แล้ว ไม่ได้ไม่เป็นไร
ไปไปไป นี่ค่ะ ไป เป็นยังไงกันทุกคน
ต้องไว้ถึงไหนดี
เฮ้ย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 
ได้เปล่า
เฮ้ยเก่งว่ะ
เฮ้ยเหมือนเหมือน
เฮ้ยขอดูหน่อยเอามาให้ดูหน่อย
เกี่ยวตากูซะ
เฮียโคตรเก่งเลย
สุดยอดปะล่ะ
สุดยอดขอดูหน่อย
อ่ะโอ้โห
โอ้
เจ้าปลาหมึก
ทำไมกูไม่ได้คลิปอย่างนี้
กินได้เลย
บ้านตัวเองเพนะเราเรือมัน
มันตายแล้วนี่
อ่ะมันยังดูดอยู่เลย
มันไม่ดูดน้ำจิ้มแล้ว
ยังกรอบไหม กรอบไหม
มันยังกรอบอยู่ค่ะมันยังสด
ผู้โชคดีนะคะ ซาซิมิหมึกอุ้ย หมึกสดสด
กินเข้าไป กินเข้าไป
อันนี้หมึกสด
กินสะสมไว้
อันนู้นปลาตีน นี่
เปิ้ลกินเข้าไป กินแล้วกินแล้ว
อุ้ยหมึกอะไรนั่น
หมึกกระดอง หมึก
หมึกกระดอง
ว้าว
เคลียร์มันพ่นขี้ดำเมื่อกี้
อืม
ทำไมมันไม่ไปไหนอะ
อ้าวตอนใหญ่ไฟ
มันตายแล้วเหรอพี่
ไม่ดี
อืม แต่ โอ้โห
ชาวประมง
ดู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 
กลัวมันอะอีตอนกินอะ
ปวดท้อง ไม่ขึ้นเหรอโอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
ยังไม่ได้ดู
เอ้ยมันเริ่มมาแล้วนะ ลูกปลา อุ้ยเนี่ยเต็มเลยอะลูกปลาเหรอ โอ้
ปลาไม่ต้องมาเอา
รถเต็มเลย มาแล้วมาแล้ว
นั่นแหละพี่มาแล้ว
มาแล้ว
อุ้ยโดดเลยอ่ะ
วิ่ง เลยอ่ะ หลายตัวเลยตรงเนี้ย นั่นแหละ
โดนไอ้พวกนี้นี่
มาแล้วมาแล้วตัวขาวๆมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว โดน เราต้องหนีพี่เขาไหม
ใช่
พักเหวี่ยงเข้าโดนกูนี่แหละ
เพียงมึงลงไป
เปลี่ยนแผลก่อนลงไป
อุ้ยเขาหลีแล้ว
อุ้ยพี่
นั่นเปล่าขาวๆอ่ะขาวๆอ่ะ วู้
อุ้ย
โดน ไอ้เจ้าพวกนี้
อุ้ยแล้วตัวใหญ่ด้วยนะรอบเนี้ย
เปิดไฟแล้ว
พี่เอาถังไหมอ่ะ
เดี๋ยว แต่หาเปิดแค่เรา เดี๋ยวสิ ฟ้า
เอาพี่แก้วมาเลยพี่
เอาแก้วมาเลยให้พอเร็ว
แก้วแก้วแก้ว แก้วอยู่ไหนแก้ว
แก้วใส่น้ำจิ้มเลยจ้ะ ใส่เลย
เนี่ยแบบเนี้ยไม่ตายอะเอา
กี่แก้ว
ใส่น้ำจิ้มมาดิ
ได้ใส่แล้ว
ใส่แล้วเหรออ่ะไป
เอาแก้ว
ไปเพลินเอา
ได้ไหม เดี๋ยวเพิ่งเข้ามา
หนูเอาตัวเล็ก
มีแต่ตัวใหญ่ เดี๋ยวให้มันดีดก่อน หูยตัวนี้ตัวใหญ่มากเลยอ่ะอุ้ยทำไมเสียงอะไรจิ๊ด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 
เนี่ยปลาหมึก
โอ้โห
โห นี่ไง รถตัวเล็กอ่ะ
โอ้โห
เพลินน่ะตัวนั้นอ่ะเพลินเอาเลย
โอ้โห
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บระวังกระโดดนะ
มันเยอะมากเลยอ่ะ ขอแก้วหน่อยค่ะ
มาเร็วพี่เร็ว
แก้วแก้ว
เอาพลอย
หนึ่งสองสาม
มาเร็ว เออแก้วน้ำตาได้
อื้อหือ
มาเร็ว
ๆเอานิ้ง
แก้วยัง แก้ว
พี่ไปเลย
เอาอีกพี่เหรอเอ้ย
นา
มีแก้วยัง
นานานามีแก้ว
อ้าว
มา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  พี่กินให้หมด นี่เต็มอ่ะอยากได้วิดีโอตอนกินอ่ะ
เอาได้เลย
วางน้ำจิ้มเข้าตาพี่
น้ำจิ้มกระเด็นเข้าตานะ กินแล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เอาเลยโอ้โห
อืม
อืม ดี มันยังไง
เต็มเลยอ่ะ
เยอะมากอ่ะ
ได้เหรอ
กินเยอะมากตัวใหญ่ด้วยนะ มันคืออะไร
ไม่กับแม่ดิ
ตัวมันใสมาก
เต็มเลยอ่ะ
ตัวใหญ่ด้วย
เธอสวยอย่าเพิ่งเห็นกับตาอย่าเชื่อไม่ดีดาดาดา
โอ้ย
อุ้ยอุ้ยดูดิ
อุ้ยมาเต็มเลยอ่ะ
ปลา
อีฟ้าอีฟ้าทำมาทำไงวะกูทำไปนะ
ว่าหลังจะหักว่ะ เราอยู่ฝั่งนี้ เราอย่าไปฝั่งนู้น
เป็นกองเชียร์เป็นกองเชียร์โน้มฝั่งนี้ไว้ไง
เราอย่าไปฝั่งนู้น น้องมาฝั่งนี้ไว้
เขาเต้นอย่างนี้ ก็เหมือนกูพิการ
พายเรือ วีลแชร์วีลแชร์
ไม่ใช่
ไป
กูเต้นไม่เป็นนะเนี่ย อ้าวเลิกใครเลยขยับ ยับ ยับ ยับ
กินดูแล้วแพเปียก คือการตกกระดาษ
มันไม่มีอ่ะมีไหมน่ะไม่เห็นเลยตากูบอกแล้วหนึ่ง
เดี๋ยวพี่เขาดูให้
โดนขายอ่ะ
ของขึ้นไหมนะ
นี่ยังไงใช่ไหมอยู่ตรงไหนอ่ะ ลงไปแล้วอ่ะ
ไม่ใช่อ่ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่แบบนี้แต่ว่ามันไม่รวมตัวมัน
ใช
ว่า
นี่นั่งแค่ไม่กี่ชั่วโมงรู้เลยว่าในน้ำมันเป็นปลาหมึกหรือเป็นปลา
่ เน่ เก่งจัง
เก่งจริงๆเลยนะ
โอเค
เนี่ย โอเคเนี่ย โอเคนี่มันตะโกน
กูยังประทับใจหน้าเต้น กูรู้สึกดีใจเลยก็หันมาเจอพอดี
มันเหนื่อยจริงๆอิงฟ้าอิงใจ
เซ็กซี่สุด
ไม่
ตอนนี้
หืม
นั่นน่ะไม่ใช่เหรอ
แล้วเราฝั่งนี้บ้างไม่ได้
มันฝั่งโน้นมันไม่มีหลอดอยู่แล้ว
อ๋อ มีแต่ปลา
มันมีกรณีก็เป็นการเลยอยู่ใต้เรียบร้อยเลยไล่อยู่
มันไปฝั่งนู้นเหรอ ขึ้นหรือเปล่านั่นน่ะ
อุ๊บโอ้
ตาเขาดีมาก
ย
เนาะ
ใช่เขาดูเป็นๆอ่ะ
ไม่ตาม
เขาดูเป็นใช่ เราก็ดูเป็นแต่เราไม่รู้
ดูเห็นอยู่
มันไม่กลัวแล้ว มันไม่รวมแล้ว
หรือว่ารอบนี้ไม่ได้เยอะเท่า
มันรู้ทันเราละ
มันรู้
มาแล้วตัวเล็กมาเร็ว
อุ้ยมันก็ได้อยู่วิ่ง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 
พี่เอา
มาเร็วพี่
วิ่งวิ่ง
ไป
เร็วพี่
น้ำจิ้ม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 
น้ำจิ้มน้ำจิ้มมาอีกสักตัวแล้ว
อื้อหือ
ตืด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 
จะเต็มท้องเหรอเนี่ย
เนี่ยน้ำนิ่มน้ำเอ้ยมัน
ตืดตืด
น้ำนิ่ม
อยู่ใน
ตัวนี้ตัวเล็กตัวเล็ก
ไม่รู้ไม่น้ำนิ่มน้ำนุ่ม
เอาเพลิน
ไม่เอาพอพอ
ถือ ตัวหนึ่งค่ะ
ยังไงนั่นไงตัวเล็กอะตัวเล็กอะตัวน้อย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 
ตัวน้อยตัวน้อยไปดิ ไปดิ
ไม่เอาแล้วผีเต็ม
เฮ้ยเฮ้ยมันดูดมันดูดมันดูด
แต่ว่า
โอ
มันดูดมันดูด้
ไปเจอร้านปลาหมึกทำเบอร์เลยวิ่งกินเลย
มันดูดมันดูดมันดูด
เฮ้ย
กินเลย
เดี๋ยวให้มันดูดน้ำก่อนเอาให้มันดูดน้ำจิ้ม
ไม่เอา เอานี่ไป
ให้
มุดตื้อ
ให้มัน
กินเหรอ
ตื้อ
ดูดน้ำจิ้มฟุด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 เลยอ่ะ
เขาไม่เปิดไฟมองไม่เห็น
ดูดิ
มีขายก็เลย
โอเค
ดูดิ
โอเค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 
ไม่ดูดแล้วดูด
เมื่อกี้ยังดูดอยู่
ดูด ดูดดูดดูดเข้าไป
ดูดูนั่นนะ
น้องตกใจแล้วเนี่ย
น้องตกใจตายหมดแล้ว
เฮ้ยอะไรอ่ะปลาหมึกอะไรอ่ะ
ก็ปลาหมึกอ่ะ
โอ้ยสองคนวุ่นวายเอาแล้วเร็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 ว
เฮ้ยมันยังดิ้นดุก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 อยู่เลยอ่ะ ดูดิมันดิ้นดุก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 อยู่เลยอ่ะ
เด่นนะโอ้ยเหี้ยอันนี้ไม่เด่น
เฮ้ย
ไป
ดูดิเห็นไหมพี่หนิงเห็นไหมมันดิ้นดุกดุกอยู่เลยอ่ะ
เห็น
ใครว่าฉันตายฉันยังไม่ตายนะ
เห็นสิ
มันจะตายในปากนี้แหละ
ไม่ตายแล้ว
<laughs>
อันนี้มีไข่
เธอนะไม่กินแล้ว
ไม่เอาแล้ว
มากินหน่อย
แหนว
สวัสดียามเช้า บรรยากาศ
ไปเรือลากกันสักรอบนะเนี่ย
แพเปียกเนาะ โอ้ยบรรยากาศ ก็คือดีอยู่นะ
น้ำตุ๊กเต้อย่างเงี้ย
ไปไหนก่อน <laughs> ลุยไปไหนก่อน นี่ค่ะ ไอเลิฟนะบรรยากาศดี
ไม่หมดค่ะ
หนูเป็นบ้าค่ะ
หนูเป็นคุณครูที่เหลือเป็นนักเรียน
หนูเป็นเด็กนักเรียน
อะไร
เธอลงไปดิ เดี๋ยวค่อยลงไปก่อนแล้วค่อยนั่ง น้ำใสมาก ลงเรือ
One, two, three.
นี่ใช่ไหม เดี๋ยวหลบก่อน นี่ค่ะสมอ ขาขาดเลยนะ ต้องเดินขึ้นฝั่งนะคะเพราะว่า เรือไม่สามารถเข้ามาได้ เรืออยู่ได้แค่นู้น ต้องเดินมา ไปกันต่อ น้ำเหลือแค่นี้ละ น้ำลดแล้วจ้ะ ฝั่งโน้นคือเกาะพิทักษ์ เดินมาเลยค่ะ